พระพุทธชินราชวัด พระศรีรัตนมหาธาตุ วรมหาวิหารปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า พระพุทธชินราช พิธีจักรพรรดิมหาพุทธาภิเษก วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร พระเครื่องเป็นลักษณะเนื้อผง มีรูปทรงลักษณะกลีบบัว ด้านหน้าพระเครื่องเป็นรูปพระพุทธเจ้า ลักษณะเป็นปางมารวิชัย ปางชนะมารหรือปางสะดุ้งมาร ด้านหลังพระเครื่องเป็นรูปธรรมจักร มีข้อความอยู่ด้านล่างว่า พุทธสมาคมพิษณุโลก พุทธคุณโดดเด่นด้านแคล้วคลาดนิรันตราย กำจัดศัตรูหมู่มารที่ขัดขวาง ป้องกันอาถรรพ์และสิ่งไม่ดีทั้งปวง การจัดสร้างพระเครื่องมีเจตนาที่ดี มวลสารที่ใช้ในการจัดสร้างเป็นของศักดิ์สิทธิ์ พิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่ และถูกต้องตามตำราโบราณ มีพระเกจิอาจารย์ที่ทรงพุทธาคมแก่กล้าทั่วประเทศไทย มาร่วมนั่งปรกปลุกเสก จัดได้ว่าเป็นพระเครื่องที่มีพุทธคุณสูงของประเทศไทย